สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เมื่อไม่กี่วันก่อนมันมีข่าวหนึ่งที่ดังมากๆเลย เป็นเรื่องระหว่างญี่ปุ่นกับไทยนะครับ ก็คือกลุ่มชาวญี่ปุ่นกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาเป็นยากูซ่า เมาเหล้ามาจากไหนก็ไม่รู้ครับ เมาเละเทะเลย แล้วก็มาถึงหน้าร้านอาหารไทย ซึ่งร้านอาหารเนี่ยตั้งอยู่ในโยโกฮาม่า เจ้าของก็เป็นคนไทย พนักงานก็คนไทยเหมือนกัน เรื่องก็มีอยู่ว่าพอมาถึงปุ๊บก็มาถีบจักรยานหน้าร้าน ก็ทำตัวเป็นอันธพาล ทีนี้คนในร้านเขาก็ออกมาห้าม ซึ่งในความเป็นจริงแล้วน่ะชาวญี่ปุ่นเขาจะไม่ออกมาห้ามนะครับ ถ้าเขาเห็นว่าเป็นยากูซ่า เขาก็กลัวของเขานั่นแหละ แต่คนไทยไม่ใช่ พอคนไทยในร้านออกมาเคลียร์ปุ๊บ มันก็ด่าครับ ด่าคนไทยว่ามาทำไมอะไรเงี้ย ด่าสารพัดครับ ให้กลับประเทศประมาณว่าเกลียดคนไทย สักพักกลุ่มยากูซ่าพวกเนี่ยก็มารุมต่อยคนไทย คนไทยอีกคนหนึ่งที่ถือมีดอยู่ก็จ้วงแทงเข้าไปเลยครับ แทงไม่ยั้งครับ แทงหลายแผล แบบว่าแทงหมดไม่สนลูกใคร ก็บอกแล้วไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด ผลปรากฏว่ายากูซ่าบาดเจ็บหลายคน แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกคนหนึ่ง สักพักตำรวจก็มาจับครับ จับคนไทยนี้แหละ ผมเกริ่นมาพอแล้วนะ ทีนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นเจ้าของประเทศ ข้อมูลความคิดเห็นนี้เอามาจากสำนักข่าว FNN ออนไลน์นะครับ แน่นอนว่าเป็นความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นล้วนๆ อ่ะ เรามาเริ่มที่ความคิดเห็นแรกกันเลย ความคิดเห็นแรกนี้กล่าวว่า ดังที่คุณเห็นจากวิดีโอไม่ใช่ปัญหาระหว่างกลุ่ม เป็นผู้ชายเมา 4-5 คน ถีบจักรยานที่จอดอยู่หน้าร้านอาหารไทย แล้วก็ยั่วยวน ต่อย เตะ ทำร้ายพนักงานสองคนอย่างรุนแรง จากนั้นก็ชักมีดออกมาเพื่อที่จะแก้แค้นพนักงานคนนั้น อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ากลุ่มยากูซ่าเนี่ยเขาได้ชักมีดออกมาหรือเปล่า เพราะผมพยายามมองก็มองไม่ค่อยชัด ความคิดเห็นต่อมาครับ เขากล่าวว่า มีบางคนบอกว่ากลุ่มที่หาเรื่องเนี่ยเป็นพวกต่อต้านสังคม ส่วนความคิดเห็นถัดมากล่าวว่า หากคุณถูกทำร้ายโดย 5 คนแบบนี้ คุณมีเพียง 3 ทางเลือก 1. ตาย 2. ฆ่าอีกคน 3. หนี หากคนที่คุณรู้จักตกในสถานการณ์เช่นนี้ อย่าละอายใจที่จะหนี ฉันอยากให้คุณทำทุกทางเพื่อที่จะได้หนีไป และถ้าถูกจับได้มีความเป็นไปได้ว่าพวกเขาจะโกรธมากกว่านี้ เหตุการณ์อยู่ที่หน้าร้านของฉันที่ฉันทำงานอยู่เลยหนีไม่พ้น ฉันรู้สึกเสียใจกับคนไทย ดูแล้วก็น่าจะเป็นพนักงานชาวญี่ปุ่นที่ร้านอาหารอยู่แถวๆนั้นครับ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า วันนี้ฉันเดินผ่านร้าน มีดอกไม้ตั้งโชว์แค่ช่อเดียว เลยเดาว่าไม่ค่อยมีคนนิยม คนแบบนี้ดูโง่ เลยต้องทนกับมันต่อไป ฝากไว้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจคิด เขาหมายถึงยากุซ่าที่โดนแทงตายนะครับ จะเป็นวัฒนธรรมของต่างประเทศนะ ถ้าเกิดว่ามีใครตายที่ไหนก็จะเอาดอกไม้ไปวางตรงนั้น ส่วนของคนไทยนี่วางที่วัด เห็นในคลิปแล้วที่คนในไทยใช้มีดแทง3คนหลายครั้ง เสียชีวิต1ราย บาดเจ็บสาหัสอีก1ราย ความรุนแรงเป็นสิ่งไม่ดี แต่การแทงคนด้วยมีดนั้นก็ไม่ดีแน่นอน ข้าพเจ้าขอไว้อาลัยแด่ผู้ล่วงลับไปแล้ว เขาก็ให้ความคิดเห็นอย่างเป็นกลางนั่นแหละครับ แต่เอาจริงๆ จะมีใครสักกี่คนที่นอนให้โดนซ้อมอยู่แบบนั้น ตายแบบไม่สู้อะไรเลยเนี่ยมันรู้สึกแบบว่าเสียดายชีวิตครับ เกิดมาได้แค่ครั้งเดียว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่ใช่เรื่องดีที่อาชญากรรายนี้จะโกหกอย่างชัดเจนและปฏิเสธอาชญากรรมที่ก่อ เนื่องจากมีภาพจากกล้องและพยานมากมายที่เห็น เขาก็เลยหนีไม่พ้น เขาหมายถึงคนไทยนะครับที่แทงอ่ะ ต่อเลยครับ หากคุณสามารถพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าคุณไม่ได้ทำผิดและเป็นการป้องกันตัว ฉันรู้สึกว่ามีแนวโน้มมากขึ้นที่คุณจะสร้างความประทับใจและได้เปรียบในชั้นศาลหากคุณยอมรับความจริงที่คุณทำ เป็นขั้นตอนการให้ปากคำที่ชั้นศาลครับ ซึ่งคนไทยที่ก่อเหตุนั้นเขาอาจจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาหรือเปล่า อันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจ แต่ส่วนมากทนายจะเป็นคนแนะนำให้พูดครับ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า คนญี่ปุ่นกลุ่มนั้นอาจจะตั้งใจใช้แค่มือเปล่าข่มขู่ แต่สำหรับชาวต่างชาติดูเหมือนจะเป็นอะไรที่ร้ายแรง แล้วก็คิดในใจว่า พวกนี้มันจริงจังนะ ถ้าเราทำแบบนี้ต่อไป พวกเขาจะฆ่าเรา และเราไม่มีทางเลือกนอกจากต้องฆ่าพวกเขาก่อนที่เรื่องราวทั้งหมดจะเกิดขึ้น ฉันเดาว่าพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาจะทำตัวอย่างไรสำหรับสิ่งที่เกิด ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สื่อของชาวญี่ปุ่นจะทำให้ต่างชาติกลัวหรือเปล่า เพราะขึ้นหัวข้อข่าวว่า เหยื่อเป็นอันธพาลทะเลาะกับหนุ่มไทย เพื่อแก้แค้นแบบสุ่ม คือเขาจะสื่อว่าทำไมต้องเรียกพวกอันธพาลกลุ่มเนี้ยว่าเหยื่อ ในเมื่อพวกอันธพาลกลุ่มนี้เป็นคนมาหาเรื่อง แล้วก็มีชาวญี่ปุ่นหลายคนเลยนะครับที่เขาไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ คือเรื่องที่เรียกพวกยากุซ่าว่าเป็นเหยื่อ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ดูพาดหัวข่าวแล้วมันเหมือนกับว่าคนที่แทงเนี่ยเป็นฝ่ายผิด อีกทั้งไม่มีการรายงานที่มาของเหตุการณ์ อาชีพและอายุของผู้ที่ถูกแทง ฉันคิดว่านี่เป็นการรายงานข่าวที่มีอคติ นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าพยานคนหนึ่งบอกคนที่ถูกทุบตีแทงเขาข้างเดียว สำหรับคนที่ยังงงนะครับ คือแบบนี้ครับสำนักข่าวญี่ปุ่นเนี่ยมันเข้าข้างคนญี่ปุ่น เขาไม่รายงานว่าคนที่ถูกแทงเนี่ยเป็นยากูซ่าแล้วมาทำอะไร คือเหมือนคล้ายๆจะปกปิดข้อมูลนะครับ แต่ว่าคนไทยเนี่ยเขาบอกหมดเลยชื่อนามสกุล มันก็เลยดูน่าเกลียดใช่ไหมล่ะ เหมือนกับจะบอกว่ามีคนไปหาเรื่องคนไทยก็เลยโดนแทงตายเลย เนี่ยเนื้อข่าวอยู่ประมาณแค่นี้แหละ แต่ที่เนี้ยผู้ชมชาวญี่ปุ่นเขาไม่พอใจครับ เขาก็รุมด่าสำนักข่าวนั้น ว่ารายงานข่าวลำเอียงน่าเกลียด เป็นดราม่าใหญ่ของชาวญี่ปุ่นด้วยกันเอง ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เห็นไหมครับว่าส่วนมากเขาจะเข้าข้างเรานะ แล้วความคิดเห็นต่อมาอีกหลายความคิดเห็นนะครับ ก็เป็นประมาณว่าด่าสำนักข่าว ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ถ้านึกถึงเครื่องดื่มสนุกสนุกฉันจะไปร้านอาหารไทย โปรดอย่าให้เหล้าทำร้ายคุณ ระวังอย่าดื่มมากเกินไป สงสารหนุ่มไทยจัง ความคิดเห็นต่อมาครับเขากล่าวว่า อย่างไรก็ตามด้วยปัญหาระดับนี้ ฉันสงสัยว่าคุณจะเดินหยิบมีดออกมาทำไม มันเหมือนกับว่าคุณตั้งใจจะฆ่าเขาตั้งแต่แรก มันน่ากลัว อันนี้ก็พูดยากครับ แต่ผมมองว่าเป็นเรื่องปกตินะ ถ้ารู้สึกว่ามีอันตรายเราก็ต้องถืออาวุธออกไป เป็นปกติหรือเปล่า แต่ผมว่าปกติ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นี่เป็นผลลัพธ์ของการต่อสู้ของคนที่เมาและพูดไม่รู้เรื่อง โปรดเรียนรู้วิธีการดื่มแอลกอฮอล์ ต่อมาครับ เขากล่าวว่า ทุกวันนี้เวลามีคนบอกว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เป็นมิตร ก็ดูเหมือนกำลังพูดถึงเรื่องการเมืองเลย ฉันรู้สึกอาย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า หากคุณตอบโต้แล้วใช้มีดแทงคนตาย มันก็จะไม่ใช่การป้องกันตัวเอง ซึ่งกฎหมายของญี่ปุ่นจะไม่เรียกว่ามันเป็นการป้องกันตัว คุณมีโอกาสที่จะติดคุก 5-6 ปี ซึ่งในกรณีนี้คุณสามารถแจ้งตำรวจได้ทันทีโดยไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยว อ่ะ งงเลยครับ แล้วเราจะแจ้งตำรวจว่าอะไรอ่ะ ฮัลโหล ผมกำลังโดนยากูซ่ารุมกระทืบครับ มาช่วยหน่อย มันได้เหรอ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของวันนี้นะครับ ซึ่งเขากล่าวว่า มันเป็นผลจากการที่กลุ่มชายชาวญี่ปุ่นทำเรื่องวุ่นวาย ดังนั้นมันจึงเป็นความผิดของพวกเขาเอง แต่เนื่องจากชายไทยคนนั้นเขาเตรียมมีดออกมาด้วย ฉันแน่ใจว่านั่นจะเป็นประเด็นสำคัญในศาล เหตุการณ์มันอาจจะดูกระทันหัน แต่ตัวเหนี่ยวไกคือจักรยานแค่คันเดียว คุณอาจจะรู้สึกเสียใจกับคนไทยในมุมมองทางอารมณ์ แต่ถ้าใช้อารมณ์ในการตัดสิน กฎหมายในประเทศก็จะพังทลายลง สรุปคือเห็นใจคนไทยครับ แต่ว่าทำผิดกฎหมายก็ต้องว่าไปตามผิด สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ